เฮ้ยอันนี้น่ารักมากเลย
อันนั้นอะไรอ่ะอ๋อนี่ไงเป็นเซตของเซตแบบนี้ไง มีแว่นตามีเสื้อ
350
ค่ะอ๋อนี่เป็นเซตแบบที่ใส่อยู่นั่นใช่ไหมคะ นี่ไงลูกเซตนี้ เซตไดโนเสาร์ อ๋อหมายถึงแบบนี้ แต่ว่าใส่ Care Bear ได้ใช่ไหมคะอ๋อ ดีไซน์ชุดไดโนเสาร์นี่มันใส่ Care Bear ได้นะโอ้โหดีไซน์วันนี้มาซื้ออะไรคะ
ซื้อแคร์แบร์
Care Bear อีกแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาเงินไหนซื้อคะ
เงินตัวเอง
เงินตัวเองไหนขอดูหน่อยค่ะเงินตัวเองอะค่ะนี่เหรอโอ้ ดูสังเกตจากแบงค์นะแบงค์20เยอะมากมีเหรียญด้วยเหรอคะ โอ้โหมีแบงค์ร้อยด้วยใช่ไหมเดี๋ยวก่อนอันนี้เป็นเงินอะไรอะเก็บได้ยังไงเอามาจากไหนคะ
เงินขายของ
อ๋อเงินขายของนะทุกคนอะวันนี้ดีไซน์ก็เลยจะมาซื้อ Care Bear อีกแล้วนะซื้อตุ๊กตาหรือว่าซื้ออะไรคะ
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมโอเคไปดูก่อนนี่ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านแล้วไปดูกันมีอะไรมาใหม่บ้างแล้วงบดีไซน์จะพอซื้ออะไรได้บ้างนะคะทุกคน ดีไซน์หนูมีเท่าไหร่เงินหนูอะ
843
อ๋อ843มาไปดูซิจะซื้ออะไรได้บ้าง ที่แน่ตุ๊กตาตัวเล็กก็ซื้อได้800อ่ะเฮ้ยดีไซน์มันมีข้างล่างอ๋อปลาหมึกปลาหมึก เฮ้ยดีไซน์มันมีหัวสองแบบดีไซน์ มีแบบนี้มาใหม่ตอนนั้นมันไม่ใช่แบบนี้ใช่เหรอ เนี่ย
หัวสองแบบ
ก็นั่นน่ะหัวกลมๆหัวกลมๆแบบของพี่เกลอันนึงอ่ะเนี่ยเฮ้ยแล้วก็อันนี้อันใหม่ ดีไซน์นี้เป็นผ้าห่มหรือเปล่าหนูลองดูหน่อยสิ
ไม่ใช่
อ๋อเป็นหมอนใช่ไหม เป็นหมอนอย่างเดียวเลย แต่อันกลมๆเหมือนของพี่เกลมันเป็นผ้าห่มเนี่ยลองเอาสีฟ้าขึ้นมาดูเนี่ยอันนี้มันมีผ้าห่มข้างใน ดีไซน์หนูลองดูราคาดิ ว่ามันต่างกันเท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ ผ้าห่มเท่าไหร่คะ
ผ้าห่ม890
890แล้วอันนั้นอ่ะอันนั้นเป็นหมอน อ๋อ หมอน495 บาท อ่ะ ส่วนตุ๊กตาหุยตัวเล็กมีสีฟ้าด้วยทุกคน อ่ะดีไซน์ไปดู อันนี้พวงกุญแจพวงกุญแจ350ใช่ป่ะ
ใช่ น่ารัก
350 บาท มีแบบนี้ด้วยนะดีไซน์ หลายสีอะ สีม่วงอ่อนก็สวย อันนี้ตุ๊กตา เฮ้ยน่ารักมากดีไซน์หันมาหน่อย <laughs> หันมาก่อนหันมาก่อนหันน้องตุ๊กตามาด้วย เอ้ย อันนี้เขาน่าจะมาใส่เองอันนี้ไม่เกี่ยวให้แต่ชุดมันน่ารักมากเลยดีไซน์ชุดเอี๊ยมอ่ะ เฮ้ยชุดเอี๊ยมน่ารักเฮ้ยนี่ไง เสื้อ Care Bear <laughs> เสื้อ Care Bear เหรอลูกตัวเล็กมากเลย
เฮ้ยอันนี้น่ารักมากเลย
อันนั้นอะไรอ่ะอ๋อนี่ไงเป็นเซตของเซตแบบนี้ไง มีแว่นตามีเสื้อ
350
ค่ะอ๋อนี่เป็นเซตแบบที่ใส่อยู่นั่นใช่ไหมคะ นี่ไงลูกเซตนี้ เซตไดโนเสาร์ อ๋อหมายถึงแบบนี้ แต่ว่าใส่ Care Bear ได้ใช่ไหมคะอ๋อ ดีไซน์ชุดไดโนเสาร์นี่มันใส่ Care Bear ได้นะ
ไดโนเสาร์
ใช่ <laughs> นี่ใส่ออกมาจะเป็นแบบนี้แต่นี่เขาใส่เป็ดให้ดู แต่แม่ว่าที่มีแว่นน่ารักอะ <laughs> มีกี่แบบ ไม่มีเยอะเลยอันนี้ก็ใช่นะดีไซน์
หนูจะเอาชุดเซ็ตหนูไม่เอาตุ๊กตาเพราะว่ามันไม่มีตุ๊กตาอันนั้นมันหนูมีแล้ว
ลูกค้าจับจะเป็นลายสก๊อตนะคะและหมวกไหมพรมตัวนี้จะเป็นลายสก๊อต
อ๋ออันนี้ก็เป็นชุดเซ็ตนะลูก
หมวกไหมพรม
แต่มันไม่มีตัวอย่างให้ดูเนาะ
มันไม่มีตุ๊กตาใส่แล้วค่ะ
<laughs> ที่มันเป็นเซตนี่มันมีอันไหนบ้างคะ
ของชั้นนี่เลย
สองชั้นเลยโอเคโอ้ดูไซน์มันมีเยอะลูกหนูต้องเลือกให้ดี
พึ่ง
เนี่ยอันนี้ก็เป็นสีแดงมันเซตเนี่ย มีเยอะมันมีสีแดงสีเหลืองสีชมพู สีฟ้าใช่หมดเลยดีไซน์ อันนี้เป็นชุดเซตหมดเลย อ๋อ อันนี้ไง <laughs> เฮ้ยลายสก๊อตแบบนี้ มีสร้อยด้วยนะ มีกางเกง อ๋อมีหมวกอุ้ยอันนี้เป็นผึ้งดีไซน์ผึ้งก็น่ารัก ผึ้งมีคาดผมดีไซน์ตุ๊กตาหนูขาวกับม่วง ถ้าเป็นเสื้ออย่างเดียว89 บาทดีไซน์แต่ถ้าเป็นชุดเซตเลย ครบเซตแบบเนี้ย350 <laughs> มีกระเป๋าด้วยนะดูกระเป๋า <laughs> แต่มีหลายแบบอะหนูต้องเลือกถ้าหนูจะชุดเซตอะแล้วก็มีชุดไดโนเสาร์ ตุ๊กตาหนูสีอะไรอะหนูต้องคิดถึงสีตุ๊กตาด้วย สีขาวนี่ใส่ได้ทุกสี สีขาวใส่สีชมพูไหม มีแว่น หนูจะเอาเหมือนกันเลยเหรอทั้งสองตัวเลยเหรอชุดเซ็ตหมดเลยเหรอ
ใช่
เงินหนูก็จะหมดเลยนะ
มันก็จะเป็น700
ใช่ เซตนี้ก็น่ารักนะดีไซน์ลองดูไหม เดี๋ยวลองเลือกก่อนนี่เขามีตัวอย่างอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้อะสีดำมาแม่ไปถ่ายมาแล้ว เป็นเสื้อกับกางเกง นี่ตอนนี้ดีไซน์ก็เลือกได้แล้วนะคะทุกคนนี่เลยดีไซน์ตัดสินใจเอาเป็นชุดน้อง Care Bear แบบนี้2ชุดนะคะทุกคนอะเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านไปใส่ให้น้องเนาะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะน่ารักแค่ไหนนะคะทุกคนไป อันนี้นะคะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะและนี่เลยดีไซน์ก็เอาชุดใส่ให้น้องเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่เรามาดูตัวนี้ก่อน <laughs> น่ารักมากเลยทุกคนดูสิ นี่ หมีกลายเป็นไดโนเสาร์ไปแล้ว เดี๋ยวสายไหม เนี่ยน่ารักมากเลยทุกคน <laughs> อันนั้นยกให้สายไหมเลยเหรอ
นี่ของสายไหม
โอ้โห อ่ะ ตัวนั้นใส่ได้ยังคะ สีม่วง สีม่วงเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ของน้องสีม่วงอ่ะไม่เหมือนกัน น้องน่ารักอ่ะดูสิ
ที่จริงของใครก็ได้
เหรอ ใช่ สลับชุดกันก็ได้เนาะ ไหน เสร็จยัง อันนี้มีแว่นตาด้วยนะ แล้วก็มีที่คาดผมใช่ไหมคะ ใส่แว่นตาให้น้องด้วย สายไหมก็อยากเล่นตุ๊กตา นั่งรอให้พี่โยนตุ๊กตาให้นะ ได้ยังคะ เฮ้ย มีกระเป๋าด้วย
นี่
ไหนหันมาหน่อย อุ้ยน่ารัก ใส่แว่นด้วยน่ารัก แบบนี้ก็น่ารักลูก อ่ะคู่กัน
ใครน่ารักกว่ากัน
น่ารักคนละแบบ
หนึ่ง
อ่ะ ให้คนดูตัดสินใช่ว่าชุดไหนน่ารักกว่ากันนะนี่
อันนี้หมายเลข1น้องสโนว์พิมพ์เลข1
โอเค <laughs>
อันนี้หมายเลข2น้องซันเดย์พิมพ์2
โอเค อ่ะ ใครคิดว่าชุดไหนหรือว่าน้องตัวไหนน่ารักกว่ากันก็พิมพ์มาได้เลยนะคะทุกคน อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ